หมด
หมอกูข้างล่างให้
ตายอีก
ดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ตายสาม เฮ้ยใครนอนอยู่ตรงนี้จับหักคอแม่งเลยเหยียบแล้วก็ยก ทุ่ม
กระทืบไง
นี่ไง
จริง
RPG เหรอน้อง
จีแล้วจีแล้วเฮ้ยทีวันโดนไอ้เหี้ย
โดนโดน
Neutralized objective Charlie 2.
ทีวันก็เรื่องคนเดียว
Secure each sector one by one and eliminate the enemy presence.
แต่โดนกูเทคโอเวอร์กิจการ
อุ้ย เข้าขวาเข้าขวากูสมองแล้ว เรายึดไว้ยึดไว้ยึดไว้
โอ้ยเหี้ยเกิดแตก หลังให้แล้วสมองปิดหลังให้
วนเขาเต็มเลย
อ๋อ
โอ้วิ่งมาเต็มอะ
Objective Alpha clear. Stay frosty.
โอ้ยเยอะใครวะ
ตายไป แล้วไม่เกิดเป็นคนที่ดีกว่านี้ไปอุ้ยระเบิด
โอ้ย เป็นไงคนที่ดีกว่านี้เหรอ ดีกว่านี้ก็พาแล้วบอกไว้ก่อน
แล้วสตันโคตรนานนี่อ่ะไม่มีรองเท้ากันซีซีหรอวะ
ก็กันจีซี
มันก็ทีกูจะรู้อะไรครับไม่มีนะ
มันตันนานเกิน
อะไรนะครับ เอาถ้ามันโดนเต็มก็โดนอย่างนั้นแหละเพื่อน
โอ้ย ไอหมอด้วย
ลุกขึ้นมา อย่า ไอ้บอยสโมกยัดบอย
ก็เรายึดไว้จัดถึง
บอยสโมกยัด
มกไปแล้วมกไปแล้ว
ยัดอีกยัดอีกยัดอีกเอาเยอะๆเอาเยอะๆเอาให้มองไม่เห็นทางเลย
อ๋อ ไป
สโมกอีกสโมกอีก เอ๋
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ล่างเนิน หมด
ครับครับ
เข้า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 
ก็สุดหมดนี่หว่าเหี้ย
Allied troops launching an assault on objective Bravo 1.
อ้าวใครแย่งกูชุบวะไอ้เหี้ย โถ่เอ้ยแล้วอยู่บนหลังคา
ทำไมมันไม่โผล่ไปกูเองวะ ได้แล้วกูขึ้นไปจัดไปเองบนหลังคา พี่มาแล้วน้องเอาตายหมดเลยใครยิงไม่รู้
ไอ้โดนกูยิงก่อน ร่องหนึ่งร่องหนึ่ง กู
หมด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 ไปไปไป B2 ต่อเลย เล่นเกมไวเล่นเกมไว
กูปูสโมกกูปูสโมกกูปูสโมกู
ป ข้างหน้านะปูข้างหน้าเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปูไปกูปูเพิ่มกูปูเพิ่ม
Bravo 1.
ขวามา
เพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน
ไปครับไปต่อไปต่อ ขึ้นยึดลูปให้ได้ยึดลูปให้ได้ไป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 
ฝึกหมอก่อน
ยึดลูปได้แล้ว
ใครน็อกใครน็อก โอ้โหกูน็อกโอ้โหตอนหลังยิงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใครอยู่ยิงให้หน่อย
รู้เรื่องยิงอยู่ยิงอยู่
อ้างเลย ไว้
Allied troops neutralizing objective
โอ้โหเอากูฆ่ามันตายแล้วไม่ใช่เหรอวะเพราะตรงนั้นยิงกูอีกสองไรสัตว์
อ้าว ไว้รถหมอกูข้างล่างให้
ตายอีก
ดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ตายสาม เฮ้ยใครนอนอยู่ตรงนี้จับหักคอแม่งเลยเหยียบแล้วก็ยก ทุ่ม
กระทืบไง มันกระทืบกระทืบ
ตายไป เรียบร้อยได้แล้วแบบรวดเร็ว
อ้าวได้แล้ว
บอกแล้ว
เฮ้ยมีรถถังมีรถถังข้างหน้า
รถถังจริงด้วยวะ
โหรถถังแถวนั้นเลยนะอุ้ยเพื่อนลงหมดเลย
โอ้ตายมาเลย โอ้ชุบได้ไหม
หมอก่อน ไม่ล่วงโอ้โหโดนรถถัง
ถูกจ่ายไปไงเพื่อน
กดตายเลยก็ได้นะ ถ้ามันกดอย่างเงี้ย
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้นะ ตรงนี้ชุบไม่ได้ตรงนี้ชุบไม่ได้
กดตายเลยก็ได้มันยังไม่เสียชีวิต
กูได้แปดเดียวอ่ะ
โอ้เสียแต้มแล้วเสียแต้มแล้วอย่ากดตายไป กูชุบเองกูชุบเอง
Take the sector.
กูเอาแต้มคนเดียว
ไม่ต้อง กระจายไม่ต้องกระจายมาแล้วมาแล้วโอ้ยสัตว์ ไปเถอะ
Let's go, let's go, let's move now, let's move now. เฮ้ยอาจจะปีนได้ยังไงโอ้ปีนตรงนี้ได้เหรอความรู้ใหม่
อีเสร็จ
อ่ะผมรู้ไหม what the fuck
ปกติตรงนี้ปีนไม่ได้ไง
Allied troops engaging at objective Charlie 2.
แต่
ก็อยู่ข้างบนนี้อ่ะ
สมมติคุย9 วิ บนเหรอ
จอดยิงอยู่ ตรงหลืบอะ เห็นปะ
ต้องลืมเลยอ่ะ
เออเนี่ยมึงยินเสียงไหมนะ
ตรงหลืบข้างหลังก็
เฮ้ยไอ้เต้น
Victory in sight. They can't hold much longer.
ไอ้เฮียนี่แอบ
Roger that. Artillery barrage incoming.
ไอ้เต้นอย่าเข้าหน้าไปเข้าหลังไปมึงอะมานี่มานี่ เดี๋ยวกูช่วย
Objective Charlie 1 is ours.
เฮ้ยยิงไม่โดน
ยิงติดที่อะไรวะ
สวยไปเข้าข้างหลังเออไปเข้าข้างหลังรถถังมันจอดอยู่ทางนี้
โอ้โห ในบ้านในบ้านในบ้านเว้ยในบ้านอย่างเยอะเลย
ไปได้เหรอวะไอ้เหี้ย
ไปได้ไอ้เต้นเข้าข้างหน้า
เฮ้ยมีคน
ตาย
กูจะตายว่ะเว้ยกูจะตาย
ไอ้เหี้ย มันต้องวิ่งฝ่าไปอ่ะ
ได้เหรอวะไอ้เหี้ย
เข้าไม่ได้วะ
ไม่ได้วะ
เออ เดี๋ยวกูสโมกกูสโมกฮะ
มาเดี๋ยวสมองเล่นเอา
หยุดยิงหยุดยิงก่อนหยุดยิงก่อน
เขาปีนหาแม่มึง
สโมกสโมกวะสโมกละ
ไป
เออรถถังอยู่ข้างหน้าเหรอ อ๋อ
หารถถังไปหารถถัง กูสโมกกูสโมกกูสโมก
มึงบอกแถว โอ้ตัวร่วงว่ะ
เอ้ยกูล่วงไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยในบ้านมันนอนอยู่ ในบ้านนอนอยู่
ไอ้เต้นไปภารกิจมึงรถถังคันเดียวเลย ได้ไหม
ตายตายแตกแตกเฮ้ยยังไม่แตกนี่หว่าไอ้เหี้ยเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
สวยสวย
เฮ้ยมีวันมีตัวหนึ่งเหรอ
Smoke screen incoming.
เฮียยัง
One objective left. You're almost there.
Strategic beacon ready to deploy.
ไป ทางนี้ก็น่าจะเข้าได้
Artillery barrage ready.
Smoke barrage ready.
ไอ้เหี้ย ล่วงไง
ไอ้เต้นเยอะโอ้โหแตกเลย
ระเบิดใครวะ
เอ้า ไอ้เชี่ยมันสแนปยิงกูไอ้สัส
เฮ้ยแล้วมีรถถังอีกคันนึงว่ะ
ไอ้เต้นในร่องที่เดิมมันอยู่ในร่องที่เดิมไอ้เต้น
แต่นะ
กู smoke
มีคนโคบอยู่อ่ะไอ้เหี้ย
เพิ่ม
โอ้โดนยิง กูตายไอ้เหี้ยเอ้ยยิง
ไปต่อไปต่อมันขับเข้าข้างในแล้ว
ยิงสุ่ม
สาดมั่วมองไม่เห็นเว้ย
They can't hold much longer.
พี่มันมีคนโคบอยู่โคบไม่ได้ไอ้สัส
โมกู
โอ้โหตายเลยแม่งกระหน่ำยิงชิบหายด้านขวา
เฮียมองเห็นมองไม่เห็นเหี้ยเลย แค่สโมกไอ้เหี้ยมึงตรงนั้น
เหมือนเราต้องเล่นข้างในก่อนวะเล่นข้างในก่อนรอรถถังมันเข้ามาค่อยเล่น
They've nowhere else to run.
แต่ตอนนี้สโมกยัดสโมกยัดไอ้มันเรียกรถมาอีกคันกูเห็นล่ม
Left. You're almost there.
กูเกือบตาย
โอ้
โอ้โหในบ้านโคตรเยอะ5 ตัวเพื่อน กูยิงหมอทิ้งแล้วเอาไอ้เหี้ยมันมีหมออีกคน
จะเข้าไปในบ้าน
กูจะเข้ายังไงทีเนี้ย
ดักไว้ดักไว้ค่อยๆค่อยๆ
เข้าด้านหลังนะเต้น
แต่รอสโมกแต่รอสโมก เข้าทุกทางอย่าเข้าทางเดียว
One objective left. You're almost there.
เสียงรถ ใครวะ
Artillery barrage ready.
Bite the bullet. You'll be fine. Smoke screen cover!
กูสโมกเพิ่ม
โอ้
มองไม่เห็นหรอกมองไม่เห็นมองไม่เห็น
มองเห็นเหี้ยเลย
ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี
ให้มันนะกูเนี่ยแหละมองไม่เห็นไอ้เหี้ย ยิงสุ่มไงกูยิงสุ่มไง
กูชุบหมอกูชุบหมอ
ไอ้ตัวนะ โอ้ยแล้วกูล่วงเลย กูไม่ได้แล้วหมอ มา ได้เวลา
นี่ไง
เอาจริง
จีแล้วจีแล้วเฮ้ยทีวันโดนไอ้เหี้ย
RPG เหรอน้อง
มันโดน
We've neutralized objective Charlie 2.
ทีวันก็เราคนเดียว
โลยอะไรน่ะ ไว้หลังโอ้เรียบร้อย
Objective Charlie 2 is ours.
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหถูกไกลยิง
The enemy has taken over objective Charlie 2.
เป็นเหี้ยนะกดไป
ไอ้ซีวันเพื่อนเราไปเยอะละ
ยิงมัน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 
ซีวันเพื่อนเราไปเยอะละ เฮ้ยมึงมาอยู่วันนี้เหรอเอานี่กูเสบียงให้
ไป แค่นี้ยิงกู จะมีคนอยู่ข้างล่างทีมเราอะทีมได้ยิน
รู้เรื่อง เดี๋ยวกูลงไปเคลียร์
ชั้นสองชั้นสองสองมีคนนึง
โอ้ไม่ตาย
เดี๋ยวกูลงไปเคลียร์เอง เฮ้ยใต้ตีนก็เพื่อนเราอยู่นี่เอ้าชนะเอ้า
ได้แล้วได้แล้ว
เอ้ยชนะไว้จัด สถิติใหม่วะนี่เดี๋ยว12
ไอ้เทียได้พูดถึงหมื่นไหมเนี่ย
ไม่ถึงอ่ะ กู
แค่ถึง
ไม่น่าถึง ไอ้บอยไม่เป็นเสลดไอ้บอย
ไม่เป็นไร
มาเอกอะไรอย่าง
ไอ้แต้มถึงหมื่น
แต้มคุณ11,100
เปิดใหม่